แวะซื้อว่าวให้ลูกค่ะ ให้ลูกชาย2คนสุดที่รักของแม่บีนะคะ เหมือนของเล่นวันนี้จะเยอะยังไงก็ไม่รู้เท่าไหร่คะ
เป็น200พอดีค่ะ
200มีลูกเป็นเด็กหน่อยไงสิละเนาะ
เอาลูกไม่ได้เป็นผู้ใหญ่อยู่นี่
เฮ้ยดูข้างนอกดิสวยๆเลยเดี๋ยวพาไปดู พ่อจูซื้ออะไรพ่อจูด
ดูเลยไม่เดินนะ
โอ้โห
มีทั้งของลูกและของแม่
ในของแม่อยู่ไหน
ของแม่อยู่ข้างหน้า
ของแม่อยู่ข้างหน้า
นี่ของแม่มันแอบแฝงด้วยสมุดเด็กน้อย
ไหนมันมีแต่ของเด็กอุ้ยอย่า <laughs>
โอ้ยมึงมาถึงจนได้
โอ้
สวัสดีครับหรือยังสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนพี่อนิวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามที่หลานเมื่อไหร่แม่บีจะถึง
เฮ้ยพ่อจูดอะไรมา เอาบักน้อยๆไปละ เฮ้ยพ่อจูดอะไรมาวะโอ้เหรอ
เอ้ยล้ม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 
พ่อจูดอะไรมาวะไหนเปิดดูสิเอานิ้วเปิดดู
เอาเปิดเลยเปิดเลย
เปิดดูดิมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวไปนี้อันนี้อันนี้อันนี้ครับอันนี้
ไหนดูส
ไปก็
ิ
โอเค
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเปิดดู เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยของเล่นเนาะ ของเล่น
อันนี้ลูกบอลไปเอา
อันนี้ออนาวเอาไหมอุ้ยมีลูกบอล เฮ้ย
ขอบคุณครับหรือยังขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับแม่หรือยังขอบคุณครับ ไหนมาดูดิแม่อะไรมาอีก
กลายเป็นของเล่นไปแล้ว
แม่อะไรมาวะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ได้นะเปล่า
ไดโนเสาร์
ระบายสีหรือเปล่า
ใช่ระบายสี ออนาว
อีกแล้ว
ออนาว
ระบายสีอีกแล้
นาวมาดูนี่
ว
นาวมาดูนี่ไดโนเสาร์
นี่สี
ไดโนเสาร์
นะ
ไดโนเสาร์มาดู
นี่ต่อ
ไดโนเสาร์
เสาไดโนเสาร์ไหนอันนี้โดเรมอน
นี่ต่อต่อไปด้วย
ว้าวตัวอะไร ตัวอะไรวะ ตัวอะไรเอ่ย
ข้างในตัวอะไร
โดเรมอน
ว้าว
ไหนมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ขนมก็มี
มีสีนี่อาลูกสี เฮ้ยสไปเดอร์แมน
หนูชอบ
สไปเดอร์แมนใครชอบหนูชอบเหรอ
ของเจ้าสไปเดอร์แมน
โอ้สไปเดอร์แมน ไหนดูสิสไปเดอร์แม
ไดโนเสาร์ที
น
เล็ก
อันนี้มีดินสอด้วยลูกดินสอสไปเดอร์แมน โอ้ ไดโนเสาร์นี่ไงสไปเดอร์แมนดูสิ
จะบายสีจะไป
ใช่
แมน
หนูระบายสีเป็นไหม
ระบายเป็น
โอ้ปล่อยใหญ่เลย
ทำไมเยอะจัง
ไดโนเสาร์ ไหนดูอีกดูอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก
เสา
โอ้มีช็อกโกแลตด้วย
จากกันแล้
มีช็อกโกแลตด้วยนี่ดูนี่ดูแม่พาเล่นนี้
ว
ว้าว
ดูแม่พาเล่นว่าว
เห็นว้าวว้าว
ให้พ่อจูพาเล่นว่าวอะพ่อจูไปเอาไปทำ ไหนพ่อจูทำว่าวดิ
ว้าว
เออไม่มีไม่เป็นไรหรอก
จะเน่
โอ้ยเยอะแยะ
เดี๋ยวมัน
เฮ้ยมีว่าวด้วยนั่น
เลย
ต้องมีเชือกก่อนอันเนี้ย
นี่พ่อจูดเอาเชือกไปให้พ่อจูด อันนี้เอาเชือกไปให้พ่อจูด
อันนี้อันเล็ก ครับผม
มึงกูช้าเพราะกูหาของเล่นให้ลูกกูนี่แหละ
โอ้โห
อันนี้อันใหญ่
เฮ้ยไดโนเสาร์
อะไรลูก ชอบไหม
โอ้ยพ่อดังเด่นของแม่
ชอบครับ ชอบไหมครับ
นี่
ชอบไหมหนูชอบไหม
อุ้ยอุ้ยอะ
เอ้ยนก อินทรีว่ะพ่อจูได้อินทรีว่ะ
ทำไงวะ อันนี้เหรอ อ๋อ
ไหนเอานิวไปทำกับพ่อจูสิ เขาทำยังไงอ่ะ
ไม่เป็น
ทำเป็นหรือเปล่า
อย่างนี้
พัน
เอาทำไงวะเนี่ย
ลงมาแกงจากบ้านเกีย
สู่ตะสังแพ
ดื้อกับพนันเล่นกระล่มเฝ้าก็เฝ้า
เอา มันหายอ่ะนก
อันนั้นอันนี้ระวังไออิดทับขา
นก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 
นก
มันออกมากี่โมงเนี่ยทำไมอีก60 โล
ไม่รู้ว่ะ โอ้ยตอนกูทักไปบอกมันอ่ะกูบอกว่าอีก270 โลมันก็เลยจะนู่นนี่นี่ของมันนั่นแหละ
เอาเบียร์ที่พวกครบ
อะไรอ่ะ
อะไรลูก
อะไรอ่ะ
อะไร
บ้านไม้แม่
ไปแมนโอ้โห
เบียร์เล็กที่พวกครบ
อะไรไม่ครบ
เล็ก
นั่นไงข้างหลังเธอไงอันนึง
ไปแมน
แม่นบอก โอ้หามึง นี่
นี่ของออนาวอันนี้นะลูกนะของออนาวต้องเป็นอันเล็ก
เล่นเป็นหรือเปล่าเนาะ
นี่ แบ็คแมน
นี่
มาแล้วมาแล้วพ่อจูได้แล้วออนิว
โอ้โห
ของออนิวตัวใหญ่เลยของน้องตัวเล็กเนี่ยน้องตัวเล็กต้องเอาอันเล็ก
ไม่เข้าอ่ะ
ให้พ่อจูพาวิ่งดูพ่อจูจะวิ่งได้ไหม
เสา
กำลังว่าจะพูดยังไม่ถึงเดี๋ยวพาไปอาบน้ำก่อนนะ
เคยเล่นไหม เคยเล่นไหมครับ
ออนิวเคยเล่นด้วยเหรอ
ตอบดีๆสิลูก เคยไหมครับ เคยครับ
เฮ้ยแม่บีมีโดนัทด้วยนะ
อ้าว
เอามือแกะ แตกมันอยู่ตรงนี้แหละ
ว่าไงวะ
เราสไตล์ แกะ
อ้าวแป๊บนึงหนูเขียนเป็นเหรอลูก
ก็มีแต่สร้างเดี๋ยวสูลูกกูแม่
เขียนเป็น เจ้าชาย
เฉาหนูต้องระบายสีแม่บีซื้อสีมาด้วยเนี่ยเอา ต้องระบายสี่
นี เป็นไหม
ตัวครับก่อนครับก่อน
ครับก่อนขอบคุณค่ะ
ครับก่อนครับ
นี่ที่อยู่อ่ะ
เอาสิวจากน้ำเจ้าวะเนี่ย
มันไม่ค่อยมีลมเลย
มัน
เออ
อ๋อ
วันนี้ร้อน
ร้อนที่ไหน
ร้อนที่ไหน
เอ้าที่บ้านนี่ไงลม ออกมาต้มฮดคือหำนี่
ว้า ว โอ้ยสูลูกู enjoy มากเลย มันหมุนได้อะมอไซค์ ออนาวมอไซค์ ได้ไหมลูกมันมีล้อไหม
มันมาคนเดียวเหรอ
มันมากูว่าน่าไม่รู้ว่ะ
มันเนี่ยจะมาคนเดียว
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยดูแม่บีนี่ ไปต้องจับก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อย่าปล่อยสูงมากมันอยู่ไหลไป
หนึ่งสองสาม
ไป Run. นี่ วิ่งกลับวิ่งกลับทีนี้วิ่งกลับเร็ว วิ่งมา วิ่งเลยวิ่งได้อยู่ ตาย เบาเอียงนี่นกโอ้ยอินซี่กูหักอินซี่กูตายแล้วเนี่ย โอ้เหี้ยโปกดักเลยว่ะ เอาไม่ขึ้นเพราะว่ามันน้ำหนักมันไม่ได้แม่ เห็นขาไหมขาไม่มี มันต้องมีเหล็กถ่วงข้างล่าง
เหรอ
ใช่เอาออก
มันหนักหัวเหรอ
ใช่หนักหัว
<laughs> เออแต่น้ำแข็งได้หมดแล้ว ไกลไหม โอ้ยความเป็นจักรยาน
ร้านนี้ก็มีร้านฝั่งนู้น
มันพันจากของ พันจากของ เดี๋ยวเดี๋ยวดูน้อง เดี๋ยวมันหมุนรอบตัวเอง
เอ็น
มันพันตัวเองก็ลุกเลยไหมเนี่ย
เส้นเอ็นพันตัว
มันพันจากของมันยังหมุนอยู่
เอาออก
เอายัง
ออกแล้ว
โอเคอ่ะหนูจับเลยวิ่งมาเลย จับไว้
หนึ่ง
หนึ่งสองสามไป
มันเมื่อยหมองห้องเนี่ยละลูกเอ้ย
เฮ้ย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 
เอ้
เฮ้ย
ยเย้
กินหมูกระทะ
โอ้โหอันนี้เอาสีนี้ก่อน
เอา
โอ้โห
พอก็นึกออกว่าเอาอันนี้มาปู
ฉลาม
ฉลามอะไรเป็นอย่างนั้น
ดีกว่า
ฉลามสีเหลืองปรบมือ
โอ๊ยได้ลูกไอ้เล็กตา คอพับเลย
อ่ะที่ปูทับเด็กน้อยแล้วเด้อบาทนี้เด้อ
ว้าว ว้าว
ดูใครมาดิ นี่ใครมาวะ ใครมา
เมื่อไหร่พ่อจะมา
เอา
เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ เป็นเช้าที่ส่งยาดมให้กันแล้วค่ะ โอ้เปียงมึงกับลีลาลีเลี่ยอะไรอีห่า ตายละเราไปดูกันค่ะทุกคนเขาบอกว่าพ่อเล่นว่าวกัน ไปดูสภาพตอนเช้าค่ะ โอ้โห พ่อชุดเดิมค่ะพ่อไม่อาบน้ำ นาว นาว นาวบอกพ่อจูสู้สู้พ่อจูสู้สู้ เอา บายขับรถไปไหน บายบาย
อยากเล่นเกมกันด้วย
เล่นเกมอะไรครับ
แม่หนูอยากเล่นเกม
เอ้าแม่มาเร็วจัง
อยากเล่นเกม
เออเดี๋ยวค่อยเล่น
เล่นเกมไอเกม
ในขณะที่สองแม่กำลัง แดกเหล้าค่ะ ไปดูคนเลี้ยงลูกกัน
แม่ครับรถขี้เหร่ รถขี้เหร่
มันเป็นยังไงรถขี้เหร่อะลูก
รถสีเหลือง
เอาไปไหนแล้วน้ำมานี่แล้ว น้ำมา มานี่ที่เดิม มานี่ ไม่เอาไม่เอามานี่
โอ้โหเขาต่อเลโก้กันด้วยค่ะทุกคน
แม่จ๋า
โอ้โห สวยจังใครต่อคะ
หุ่นยนต์
พี่นิวต่อ
ใครต่อพี่นิวต่อเหรอ พี่นาวได้ช่วยต่อไหมอ่ะฮะ
ใช่ครับ พี่นาวทำลาย
พี่นาวทำอะไร
ไปไป
โอ้โห เรามีคนเลี้ยงลูกนะคะ
ไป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 
อีแม่นี่ทุบ มึงทำไมเราขี้เหล้าจังเลยวะ
เปิดโซดา